หายหน้าหายตาไปดนเนาะ
ครับทุกงวดแล้วพอมาตาม
บ่ ไปทางใดแหน่ออกหากินทางใด
อพยพแล้วพ่อตรงนี้
หนีครับ มานี่ตรงมาเลยบ่มื้อเช้าบ่ได้แวะหม้องใดหวา
บ่ บ่ได้แวะจ้ะพ่อ
บ่
มาถึงพอดีแล้ว
ก็ว่าหนีกันไปแล้วนี่ว่า
ทาง อพยพอยู่ตอนนี้พ่อ มาจากศูนย์อพยพเด้อนี่
บ่
จ้ะ เขาบ่ทันให้เข้าบ้าน
อยู่สู้ไปสู้ไปซะก่อน สภาเพิ่นก็ยังยุบคือกัน
ค่ะ
ก็สิเลือกตั้งใหม่หั้นตั่ว
ครับก็ตามแนวทางโค้งสุดท้ายให้ FC แล้วพ่อเนาะเป็นยังไงฟันดีแล้วครับผม
ก็ฝันเนาะฝันอยู่ดอกฝันดีอยู่ แต่มันสิจั่งใด ที่แรกนั่นพ่อเองนั่นพ่อว่าสิบอกกับบ่าวศักดิ์ว่าสิขอหยุดก่อนซั้นเดะ
ครับ
จักงวดสองงวดแหน่ว่าซั้น แต่ว่าพี่น้องก็ว่าถูกบ่ถูกมันก็ธรรมดาล่ะพ่อเอ้ยเพิ่นว่า แล้วผมให้บอกไปมันบ่ถูกจั่งซี้หมู่เจ้าก็ยังคิดฮอดผมอยู่นะคิดฮอดคือเก่าเพิ่นว่า
อืม
100คนก็สิมีซังอยู่ดอกจัก10คนก็ถือว่ามันผ่านน่ะนะ <laughs> อยู่ไกลปานใดก็จ่มอยากมาเห็น นี่มามื้อเช้าก็หลายสุดนี่ก็มีแต่พวกบ่ทันเคยมา
อืม
หลงทางก็มี สิได้เปลี่ยนเสื้อใหม่ใส่อยู่ดอก จำกันอยู่ฝันเมื่อคืนนี่ ฝันว่าเพิ่นมา นั่งลงในดากรถพ่อนี่ ว่าป้ายรถมันก็มีแต่ดินติด โมนเพิ่นผัดเอามือเพิ่นนั่งลงเว้ากันเพิ่นเอามือที่เขียนก็เห็นตัวเลขอยู่เขาเขียนไว้น่ะ
อืม
แต่บัดนี้เขาเขียนแล้วเขาก็เว้ากันว่าเลขล่างนี่หมอหนึ่งนั่นว่ากูว่ามันสิมี8มานะ8หยังบ่ทันรู้เดะเพิ่นว่าให้กูไปเบิ่งในใบอยู่บ้านกูก่อนเพิ่นว่าเพิ่นเว้ากัน
อืม
พ่อก็เลยบ่ทันหาญเว้าเลขล่างนี่แต่ว่า3ตัวบนนี่มันเห็นเขาเขียนชัดไว้อยู่ นี่นะ3ตัวบน
สามตัวบน
เขาเขียนใส่ป้ายทะเบียนรถ
465หรือว่า495ก็ได้เนาะพ่อเนาะ6กับ9ตัวเดียวกัน
แม่น แต่ว่าเว้าเรื่องว่าพ่อเองมักนั่นพ่อมักตัวใดพ่อมักตัวนี้แหล้วนี่
4กับ6
มัก4กับ6
หางเดียวด้วยนะพ่อเนาะงวดนี้
แต่ว่าเลขล่างนี่ ใจพ่อเองแม่นเพิ่นบ่ทันได้บอกชัดเจนก็ที่พ่อมักนี่คือพ่อมัก 50กับ40
มัก 50กับ 40
50 กับ40
ก็สิมักเองเจ้าของนี่ พ่อฝันว่าคนน่ะมันเป็นเขาว่ามันตายไปแล้ว มันอุ้มบักพร้าวมาโยนให้พ่อนะก็สิว่า
อืม ค่ะ
บักพร้าวหน่วยมันม่วนมันก็สิเป็นศูนย์ล่ะหวาก็เลยว่า
จ้ะ
บัดนี้มันโยนให้พ่อแล้วมันว่าโอ๊ยกูถือมาให้มึงจนเจ็บมือหมดมันว่า
อืม
ผู้หญิงอุ้มมาให้
ค่ะ
พ่อก็เลยว่าคันมันบ่40ก็50ตั่วพ่อก็เป็นห้า โยนมาได้รับเอา เด้อ
ตัวต้นงวดบ่คะนี่
นะ ต้นงวด
ต่องวด ครับผม
นี่ปู่เพิ่นเข้ามาให้เพิ่นก็บ่ได้ว่าให้เลขใด
อ้าวมันคือถ่ายบ่เห็นเลขแหม
นี่ติ
ตัวนี้
เห็นบ่
เห็นแล้ว
ก็เอาแผ่นนั้นให้ก่อน
เป็นนำโทรศัพท์
นี่ตัวนี้เดี๋ยวพ่อสิเว้าให้เข้าใจหาลางเที่ยพี่น้องสิบ่เข้าใจ ตัวนี้เพิ่นก็บ่ได้ว่าเขียนให้หวยมึงเด้อหรือให้เลขมึงเด้อเพิ่นก็บ่ได้ว่า
ค่ะ
เพราะว่า เพิ่นว่าเพิ่นเฮ็ดบ้านเลขที่เพิ่น
อืม
นี่ตัวนี้พ่อได้ไปเลยนี่ไปซอยเพิ่นนั่งจับป้ายนี่
อ๋อบ้านเลขที่ภูเขา
บัดนี้พ่อนั่นว่าโอ๊ยตอกถูกบ่มันสิถูกมือผมได้เอามานี่เบิ่งผมตอกเองบ่เป็นหยังเพิ่นว่ากูตอกเองก็ได้ เนี่ยบ้านเลขที่เพิ่นจั่งใดมันมีต่อลงมานี่นี่
อืม48 46เอ๊ย263กับ 48
เออ นี่ เพิ่นว่าบ้านเลขที่เพิ่น บัดนี้พ่อนั่นว่ามันสิอยู่บ่ล่ะตะปูน้อยๆตอก อยู่เพิ่นว่า บัดนี้พ่อก็เลยว่าเอ๊แสดงว่าเลข
อืม
บ้านเลขที่เพิ่นนี่มันสิอยู่บ่เพิ่นว่าตอกไว้มันก็อยู่แล้วเพิ่นว่าจั่งซั้น
จ้ะ
พ่อก็เลยว่า คันเพิ่นว่าคำนี้บ่แม่นเลขสิอยู่บ่พ่อก็เลยว่า
ค่ะ
ในนิมิตฝัน
แล้วบาดนี้ตัวแดงๆตารางเลยล่ะพ่อ
เออ
365 563นี่คือหยังคะ
ไส
อยู่ตาราง
ใส่ล่างนี่
จ้ะ
โอ้365ตัวนี้มาจากไส
365ที่พ่อว่าคือนั่นเป็นคลิปที่สองว่าจะมาลงที่พ่อว่าไอ้
อ๋อ อืม
มีคนมาบอกว่าคัน อิหยังก็เอาตัวนี้มันออกไปแล้วอะนะมันออกเพื่อนบ้านไปแล้วว่าซั่น
อืม
อืม
คันดึงตัวนี้ขึ้นก็ได้หรือว่าดึงลงมาใส่กันน่ะแม่นบ่ล่ะ
ๆๆๆๆ อืมมันก็ยังมาอยู่นำนี่คือเก่านั่น
แล้วก็พ่อก็ว่ามีคนมากระซิบในหู
ค่ะแม่นอยู่จ้ะ
คันมาตัวนี้ก็มานี่คือเก่านี่
ว่าซั่นก็เอาหาใส่
แม่นค่ะพ่อตัวเดียวกัน
อืม ก็เลขตัวเดียว
บ้านเลขที่เนาะ
แม่นนี่เพิ่นว่าบ้านเลขที่เพิ่นไดนี่
ค่ะ
เพิ่นให้พ่อนั่นนั่งจับบ้านเลขที่จั่งใดเพิ่นไปตอกใส่กับเหง้าพอกใหญ่นั่นล่ะ
จ้ะ
พ่อเพิ่นว่าเออก็พอดีที่ซั้นกูสิได้นั่งสังเกตเบิ่งตัวเลขให้มันชัด นี่มันก็มีตัวนี้ยังว่า
ค่ะ
บัดนี้บ้านเลขที่ยังมีต่อลงมาอีกนี่เพิ่นก็มาเออ
อืม สามตัวกับสองตัวบัดนี้
แม่นก็แค่นี้เอง เนี่ย
แต่ตอนนี้ทำบ้านเลขที่ให้ปู่แล้วนะครับเดี๋ยวรอมาติดตาม
บ่
แม่นครับ
โอ้เลขที่ทำไว้แล้ว
ทำถวายให้ปู่ตามฝันตามความฝันเลยนะ
อ๋อตามความฝัน
แม่น
ก็คือตัวนี้เลยแม่นบ่
เอาล่ะก็ให้พี่น้อง
แม่นครับ บ้านเลข
อ๋อ
พิจารณากันเอาเบิ่ง
ที่แล้ว
อ๋อก็จักมันสิจั่งใด สิแม่นหรือบ่แม่นตัวนี้พ่อก็บ่รู้ใดเพราะว่าในนิมิตฝัน มันบ่มีไผรู้ไผเห็นคือว่าล่ะเนาะถ้าเพิ่นให้เราลูกเต้าเหล่าหลานก็ได้กินได้อยากนั่นล่ะ
ค่ะ
สิถามว่าพ่อมั่นใจบ่ 100% 1000% บ่พ่อบ่การันตีปานนั้น
อืม
ถ้าออกก็คือถูกเลยแหละ
ค่ะ
ถ้าบ่ออกก็บ่ได้เสียหลายเพราะว่าเลขปู่มันมีแค่นี้เอง มันบ่หลายโต นั่นล่ะ พ่อก็เคยบอกอยู่ตลอดนั่นนะ เพราะว่าเลขอยู่นี่ถ้าเพิ่นบ่มาเว้าให้รู้พ่อก็บ่หาญบอกพี่น้องจั่งซี้นะ
ค่ะ
คือพ่อบ่แม่นว่าสิเฮ็ดเลขด้วยคำนวณมาเฮ็ดเลขเกณฑ์มาบ่เอาแบบนั้นบ่เอา นะเอาด้วยนิมิตคันเพิ่นสิให้เพิ่นก็เข้ามาบอกจั่งซี้ นั่น
จากภูขาวล้วนๆเนาะพ่อเนาะ
แม่นก็ได้ไปจับป้ายให้เพิ่นเนาะบัดนี้เด้อก็พ่อสิมาคิดมั่นใจ
ค่ะ
ตอกแล้วบัดนี้ เพิ่นวางค้อนไว้เพิ่นย่างเอามือปัดทางหลังเพิ่นเพิ่นย่างอวยหน้าสิลงมาทางบันไดเนี่ย พ่อก็ยังบ่ทันได้ออกมาจากหม้องตอกป้ายเดะ เพิ่นร้องขึ้นกูว่าเลขมันสิออก63หรือ36เพิ่นว่าเพิ่นร้องดังเดะ
อืม โอ้
พ่อเพิ่นว่าโอ๊ยร้องดังแท้แม่นพระได้ยินแล้วบ่น้อเขาสิว่าผีบ้าล่ะ นะ นี่มั่นใจแรงๆตั้งแต่มื้อว่าเพิ่นพาไปตอกป้ายนี่
ค่ะ
ต่องวดเลย
แต่ตัวนี้คือสิเป็นเลขปู่เองนั่นล่ะบ้านเลขที่เพิ่น
จ้ะ
แต่ว่าตัวที่ ใบแรกนี่คือว่าเขามาเขียนในป้ายรถให้
จ้ะ
แต่ว่ามันก็ออกดูที่ใดในนั่นน่ะในดากรถน่ะ
โค้งสุดท้ายพ่อนะครับไม่ต้อง
มื้อนั้นก็ออกเหมือนนั่น646หยังนั่น46 45น่ะ
มีซ้ำนี่เด้อ FC นะมีบ่หลาย็
ก มีแค่นี้เอง
ครับเขาไปกัน
ก็บ่เป็นหยัง
ค่ะแนวทางของพ่อแมวปู่ขาวนะคะท่านผู้ชมเนาะ ก็แอดมินก็มาตามให้ รอบแรกแล้วก็โค้งสุดท้ายไปเลยนะคะ เพราะว่าแอดมินก็ยังอยู่ในศูนย์อพยพอยู่นะคะท่านผู้ชมเนาะก็เดินทางมาที่ศรีสะเกษนะคะอำเภอห้วยทับทันนะคะท่านผู้ชมนะคะแนวทางของพ่อแมวปู่ขาวนะคะท่านผู้ชมเนาะก็มีผิดมีถูกนะคะท่านผู้ชมนะคะแล้วก็ ส่วนมากนะคะก็เลขเข้านะคะหลุดน้อยนะคะท่านผู้ชมเนาะค่ะก็ให้ FC ตามนะคะตามแอดมินนะคะต่อ ไปเรื่อยๆนะคะท่านผู้ชมเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้แอดมินลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ